ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ห้ามตัดเด็ดขาดแม้นิดเดียว เมื่อนางตะเคียนไม่ยอม หลวงพ่อปานวัดบางนมโคท่านก็ไม่ตัด แต่หากกิ่งหักใส่กุฏิจะโค่นทันที แต่ไม่มีโดนแม้แต่ครั้งเดียว ที่วัดบางนมโคมีต้นตะเคียนใหญ่อยู่สองต้น ความจริงน่ะ ต้นตะเคียนมีอยู่หลายต้น ทีนี้สำหรับต้นตะเคียนที่ใหญ่จริงๆ ที่หลวงพ่อปานไม่สามารถจะทำอันตรายแม้แต่ลานกิ่งก็ทำไม่ได้ มีอยู่สองต้น เขาไม่ยอม ไปถามหลวงพ่อปานว่า แล้วต้นตะเคียนนี่ขอรับ กิ่งก้านสาขาใหญ่ หลวงพ่อจรานจะโค่นได้ไหม หลวงพ่อปานตอบว่า ไม่ได้ เขาไม่ให้ ตามธรรมดาของท่านนี้จะเล่าให้ฟัง ท่านจะโค่นต้นไม้สักต้น ท่านต้องบวงสรวงก่อน ขอเขา เขาให้โค่นไหม ถ้าเขาไม่ให้โค่น ท่านก็ไม่โค่น รุกขเทวดานี่เป็นเทวดาที่มีบุญน้อย วิมานยังไม่ลอยในอากาศ แต่ก็สูงกว่าภูมิเทวดาหน่อย ภูมิเทวดานี่หมายความว่าที่เขาเรียกกันว่าพระภูมิเจ้าที่ พวกนี้ท่านมีวิมานอยู่กับภาคพื้นดิน ถึงเรียกว่าภูมิเทวดาหรือภูมิเทวดา ภูมิน่ะเขาแปลว่าแผ่นดิน คือเทวดาที่อยู่แผ่นดิน แต่ก็มีเครื่องทิพย์บริโภคเหมือนกัน ทีนี้รุกขเทวดานี้มีบุญสูงกว่าภูมิเทวดานิดหนึ่ง มีวิมานสูงขึ้นไป แต่ว่าวิมานนี้ลอยอยู่ในอากาศไม่ได้ เพราะยังมีบุญบารมีน้อย ต้องอยู่ตามยอดไม้ ไม่ใช่อยู่ที่ต้นไม้เหมือนจิ้งจกตุ๊กแก อันนี้สำหรับต้นตะเคียนนั้นก็มีรุกขเทวดาที่เราเรียกกันว่านางตะเคียน หลวงพ่อปานท่านบอกว่า ฉันจะโค่นหลายครั้ง เขาไม่ยอมให้โค่น แม้แต่ว่าจะรานกิ่ง เขาก็ไม่ยอมให้ลาน ของเขาทำของเขาเลย แต่มีสัญญากันอยู่ว่า ถ้ากิ่งหักลงมาถูกกระเบื้องแตกแผ่นเดียว จะโค่นทันที เขาก็ยอม ทีนี้สำหรับต้นตะเคียนทั้งสองต้นนี้ มีอานุภาพแปลก ถ้ากิ่งแห้งๆหักออกมา รู้สึกว่าห้อยโตงเตง เราก็คิดว่าไม่ช้าก็หล่นทับกระเบื้อง ถูกกระเบื้องแตก เพราะอยู่ใกล้กุฏิ แต่เปล่า เวลาที่กิ่งอันนั้นจะหล่นจริง ปรากฏว่าเป็นเหมือนลมบ้าหมู หอบเอากิ่งไม้ไปทิ้งหลังกุฏิ ห่างไปตั้งหลายวา อย่างนี้ทุกกิ่ง นี่พูดถึงปฏิปทาของนางตะเคียนนะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่